สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวเม็ดบ่าวเม็ดก็ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้บ่าวเม็ดขอบคุณมากๆครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับท่านผู้ชมบ่าวเม็ดกะ วันนี้บ่าวเม็ดก็พาจะพาท่านผู้ชมมารับชมนะพี่น้องเนาะโรงงานใหญ่ที่คนไทยผลิต อ่ารถบัสเนาะ รถบัสขับเคลื่อนด้วย ระบบไฟฟ้านะพี่น้องนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องนะบ่าวเม็ดก็ อ่าได้คลิปนะพี่น้อง เอฟ ซี ส่งลิงก์มาให้บ่าวเม็ดนะฮะท่านผู้ชมบ่าวเม็ดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ส่งลิงก์มาให้บ่าวเม็ดให้บ่าวเม็ดมา reaction นะขอบพระคุณมากๆครับ ก่อนอื่นบ่าวเม็ดก็ต้องขออนุญาตทางช่องนะฮะ เวลดันการันตีเนาะบ่าวเม็ดจะขออนุญาตทางช่องพี่ๆเพื่อนมา reaction ต่อนะพี่น้องเนาะขออ่าขออนุญาตทั้งสองพอเด้อ เวียก็จะปักลิงก์ไว้ที่อ่าใต้คลิปบ่าวเม็ดนะพี่น้องเนาะที่คอมเมนต์บ่าวเม็ดนะฮะถ้าท่านผู้ชมอยากจะรับชม คลิปต้นฉบับก็คลิกลิงก์ไปได้นะฮะท่านผู้ชมครับไป บ่าวเม็ดจะพาท่านผู้ชมไปรับชมโรงงานใหญ่ที่ผลิต รถไฟฟ้า นะท่านผู้ชมรถบัสไฟฟ้านะไปไปชมกับบ่าวเม็ดเลยท่านผู้ชม
โอ้นี่คือจิ๊กจิ๊กที่เอาทุกชิ้นฝาข้างด้านบนด้านล่างมาประกอบกันแต่จิ๊กใหญ่มากเลยนะคุณหลิน
ครับ ซึ่งจิ๊กลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในประเทศไทยน่าจะมีเราเจ้าเดียวที่มีนะครับ
มีเจ้าเดียว
ที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
อันนี้คือบ่อชุบ อี ดี พี ขนาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้โห
สามารถที่จะจุ่มรถเข้าไปได้ทั้งคัน
จุ่มรถลงไปรถขนาดสิบเอ็ดเมตร
ครับ
รถเมล์นึกภาพรถเมล์จุ่มทั้งคัน
ลงไปได้ทั้งคันเลย
โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลที่ช่องเวรันการันตีแห่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัท Absolute Assembly นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เป็นบริษัทและมีโรงงานผลิตรถเมล์หรือรถบัสไฟฟ้านะครับอย่างล่าสุดนะที่ใครเห็นผมไปเปิดตัวงานรถเมล์ไฟฟ้าสายแปดนะครับนี่ด้านหลังผมนี่จอดอยู่นี่นะครับสำหรับรถเมล์ไฟฟ้าสีน้ำเงินนะครับซึ่งวันนี้หลายคนก็มีคำถามเข้ามาว่าเฮ้ยรถเนี่ยนำเข้ามาทั้งคันหรือเปล่าผลิตที่ไทยหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าวันนี้จะพาไปหาคำตอบไปดูที่ผลิตกันจะจะไปเลยไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนพื้นที่โรงงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาคนที่จะพาเราไปเยี่ยมชมนะวันนี้นัดไว้แล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นระดับ ซี อี โอ เลยนะครับ อ่ะเจอแล้ว คุณหลินสวัสดีครับโอ้นี่คือคุณหลินนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท Next Point นะครับ แล้วผมมาวันนี้บริษัท เอ บี คนจะงงไหมว่าเกี่ยวอะไรกับ Next อะครับ
อ๋อคือมันคือความร่วมมือระหว่างทาง Next กับกลุ่มบริษัท
ครับ
อี เอ
อ๋อ
นะครับเราหุ้นกันในการที่จัดตั้งโรงงานขึ้นมานะฮะภายใต้ชื่อ
ครับ อ่า
เอ เอ บี Absolute Assembly
โอ
นะครับเพื่อผ้ลิตรถเชิงพาณิชย์โดยตรง
ถึงว่าหน้ารถบัสเขียนว่า next my bus
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะเป็น
อ๋อก็คือความร่วมมือ
ความร่วมมือทั้งสองค่ายฮะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในเมืองไทย
อ๋อ ทีนี้มีคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยบริษัทที่ทำรถเมล์ออกมาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นรถเมล์สัญชาติไทยได้เต็มปากหรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้คุณหลินบอกว่าจะพาไปดูข้างใน
ครับ
พาไปดูตอนทำกันจะๆเลย
ครับ
จะได้รู้ว่าทำที่นี่ทั้งหมด
ครับ
คือโรงงานด้านหลังนี่คือทำที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่นะฮะตื่นเต้นมากเดี๋ยวให้คุณหลินพาทัวร์ข้างในก่อนว่า process เป็นยังไงทำอะไรบ้างที่นี่
ได้ครับได้ครับเชิญโอ
ไป
โรงงานที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าโรง
ครับ
welding ก็คือกระบวนการ
อ๋อ
process เนี่ยคือเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กกล่องกับเหล็กแผ่น
ครับ
นะครับมาขึ้นรูปที่เมืองไทยโดยที่ผ่านเครื่องจักรอยู่สองตัวด้วยกัน
อ่า ครับ
นะครับเครื่องที่หนึ่งคือ uncoiling machine
อ่า
กับเครื่องที่สองคือตัว plasma cutting นะฮะ
plasma casting นี่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ
จะเป็น้การที่ตัดโดยใช้เลเซอร์ในการตัดเพื่อสร้างความแม่นยำของชิ้นส่วนต่างๆในการขึ้นรูป
อ่า
ของ body ของตัวรถทั้งหลายนะ
อืม ก็คืออันนี้คือทำการตัดพลาสมาเพื่อเตรียมเป็นชิ้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเตรียมไปเชื่อม
ใช่ครับ
โหนี่นี่นะฮะเรียงอันนี้คือฝ่ายเตรียมหมดเลย อันนี้คืออะไรครับคุณหลิน
อันนี้เป็นเครื่องจักรที่สำคัญที่สุดของโรงงานนี้นะฮะเป็นเครื่องจักรที่ทำชิ้นส่วนหลังคาทั้งหมดนะฮะ
ทำไมฮะ ทำไมต้องใช้ robot ฮะหลังคาเนี่ยฮะ
รถที่ผลิตออกมาเนี่ยน้ำจะรั่วไม่รั่วเนี่ยมันจะอยู่ที่ความแม่นยำในการทำของตัวหลังคา
อ่า อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะในส่วนของหลังคารถบัสเนี่ยสังเกตดูว่ามันมีน็อตสกรูที่มันโผล่อยู่
อ่าอ่าเนี่ย
เพื่อยึดติดกับโครงสร้างของเรื่องแบตเตอรี่ต่างๆที่บนหลังคา
อ๋อ
นะฮะรวมถึงพวก air condition ที่บนหลังคา
ครับ
นั่นคือพวกนี้เนี่ยสำคัญแต่ถ้าเราเชื่อมไม่ดีปิดไม่ดี
คือความแข็งแรงต้องได้ อ่า
สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำรั่ว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นคือเราจึงต้องใช้ robot ในการที่เชื่อมในการที่ตัดเพื่อเกิดความแม่นยำ
เมื่อกี้ที่เราตัดพลาสมามาเนี่ยก็คือเอาเป็นชิ้นๆมาแล้วก็มาประกอบเชื่อม
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็เนี่ยเอามาร้อยน็อต
ใช่ครับ
คือเมื่อกี้คุณหลินบอกว่าแบตเตอรี่อยู่บนหลังคา
อยู่บนหลังคา
เอ้าทำไมไปอยู่บนหลังคา
เพราะว่าเราดีไซน์มาเพื่อที่จะรองรับตลาดในเมืองไทยโดยเฉพาะที่ผ่านมาสองสามวันฮะเราก็สัมผัสกับด้วยตัวเอง
ครับ อ่า
เวลาฝนตก
น้ำท่วม
กรุงเทพมาจากน้ำท่วมน้ำท่วม
อ่า
นะเพราะนั้นคือเพื่อที่จะหนีน้ำถึงแม้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันมีการป้องกันน้ำแบบ ไอ พี หกเจ็ดหรือหกแปด
อ่าอ่าครับ
แต่จริงๆการใช้รถอยู่ในอยู่ใต้น้ำมันก็คงไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าไฟฟ้ากับน้ำมันเป็นเรื่องที่คนกังวลอยู่แล้ว
ใช่ครับเราก็เลย
ก็เลยดีไซน์เอาแบบไปอยู่ข้างบน
ใช่ครับสิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราจะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยหายความกังวลโดยที่เอาแบตเตอรี่เนี่ยไว้บนหลังคาเพราะฉะนั้นคือปัญหาเรื่อง
อ่า
ไฟฟ้ากับน้ำเนี่ยไม่เข้ากันคือตัดจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ เดี๋ยวตอนที่ทำเสร็จเนี่ยเขาบอกว่ามันมีลาย water dye test ด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อก็คือพอตัดมานะครับแล้วก็มาประกอบ
ครับ
อันนี้คือชิ้นส่วนหลังคาแล้วก็ใช้
ใช่ครับ
robot นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนี่นี่ลายข้างในนะฮะไปดูสักนิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้งานโครงสร้างทั้งหมด
โครงสร้างทั้งหมด
อ๋อเมื่อกี้หลังคาอันนี้คือพื้น
อันนี้คือ body หน้าหลังซ้ายขวารวมถึงตัวเชสซี
แยกกันทำเป็นชิ้นๆก็คือแผนกใครแผนกมัน
แยกกันทำเป็นชิ้นๆใช่ครับ หลังจากทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะผ่าน jig ตัวนี้ฮะเขาเรียกว่า main jig ในการที่นำชิ้นส่วนทั้งหลายฮะเข้ามาประกอบเชื่อมด้วยกัน
โอ้นี่คือจิ๊กจิ๊กที่เอาทุกชิ้นฝาข้างด้านบนด้านล่างมาประกอบกันโดยที่ตำแหน่งถูกต้องด้วยอ๋อนี่กำลังเชื่อม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือเชื่อมทั้งหมดเป็นคัน
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นโครงสร้าง
โอ้
body ละ
แต่จิ๊กใหญ่มากเลยนะคุณหลิน
ครับ ซึ่ง jig ลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในประเทศไทยน่าจะมีเราเจ้าเดียวที่มีนะฮะ
มีเจ้าเดียว
ที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่นะครับรถมันมันรถใหญ่
ครับ
โอ้โหนี่มันขนาดเท่าไหร่นะอย่างเนี้ย
อ่าอย่างคันที่กำลังทำอยู่เนี่ย sizing ของเขาเนี่ยความกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดเมตร
ครับ สิบเอ็ดเมตรทำที่นี่ได้
ครับ
โอ้งี้ก็แปดเมตรสบาย
สบายสบายฮะ
โอ้เพราะทำของใหญ่ได้แล้ว
ครับ
จากที่เชื่อมจิ๊กเสร็จแล้วอันนี้คือมาประกอบตัวโครงสร้างบุผิว
ปุผิว accessory ต่างๆที่ใช้ในการยึดติดกับตัว
ครับ
accessory ภายในรถนะฮะเราจะทำอยู่ใน
อ๋อ
station ตรงนี้
เพราะนี่มันมีทั้งโครงสร้างเสร็จแล้ว
ครับ
บุผิวเตรียมประกอบมีประตงประตู
ครับ
โชคดีมากเลยนะที่ไม่ได้มาเห็นอย่างนี้เพราะปกติไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วจากนี้ไปไหนต่อครับ
จากนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ section ของ painting ฮะหรือพ่นสี
เห็น พ่นสีโอ้
ครับ แต่ก่อนพ่นสีเนี่ยเราจะมีอีกกระบวนการขั้นตอนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือชุบสี
ชุบสี
ชุบ อี ดี พี เพื่อป้องกันการสนิม
โอ้
นะครับ หรือเราเรียกว่า nano coating นะฮะ
อยาก nano coating บ่อที่ต้องจุ่มไอ้คันนี้ลงไปทั้งคัน
ใช่ครับจุ่มลงไปทั้งคัน
โอ้งี้บ่อไม่อันอลังการเลยฮะ
ใหญ่มากฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อกัน
โอ้โห บ่อใหญ่มาก
นี่คือบ่อชุบทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ครับ อันนี้คือบ่อชุบ อี ดี พี ขนาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้โห
สามารถที่จะจุ่มรถเข้าไปได้ทั้งคัน
จุ่มรถลงไปรถขนาดสิบเอ็ดเมตร
ครับ
รถเมล์นึกภาพรถเมล์จุ่มทั้งคัน
ลงไปได้ทั้งคันเลย ครับ
ทั้งหมดกี่บ่อครับคุณหลิน
ถ้าไม่สิบห้าบ่อครับ
โอ้โหสิบห้าบ่อ
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างเราเชื่อมเสร็จอ่ะ
ครับ
จะต้องมาทำการกันสนิมเพราะว่ามันมีผลต่ออายุของโครงสร้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือรถที่ผลิตโดยเราเนี่ย
ครับ
เราป้องกันโครงสร้างของตัวถังเนี่ย
ครับ อ่า
ได้ถึงสิบปีขึ้นไป
ครับ
นะฮะการที่เราป้องกันได้ขนาดนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันผ่านกระบวนการ
อ่า
process ของ nano coating นะฮะ รถเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่ขึ้นสนิม
อ๋อนี่จะไล่ตามบ่ออย่างนี้หนึ่งสองสาม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วนไปฝั่งนู้น
ใช่ครับแต่ละ process ก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างของเขาอะฮะ
อ่า
อย่างบาง process ก็คือการกำจัดเพื่อทำความสะอาดผิว
อ่าขจัดละคราบมันน้ำมงน้ำมัน
นะฮะบาง process ใช่ครับก็คือเป็นการที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์อะในการที่ coat เรื่องสารเคมีขึ้นไปในตัวถังของรถ
อ๋อเพราะนี่คือรถเนี่ยดิฮะมันจะเป็นเหล็กอย่างนี้เลยโครงสร้างเป็นเหล็กอย่างนี้เลยพอชุบออกมาเสร็จเนี่ยมันจะเปลี่ยนอีกสีหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ ครับมันจะเปลี่ยนสีทันที
แล้วหลังจาก อี ดี พี เสร็จแล้วจะเป็นยังไงฮะ
อ่าพี่เห็นสีที่มันเปลี่ยนไปนะครับจากคันเมื่อกี้นะฮะ
อ่า
ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยหนึ่งอันนี้คือ
นี่ใช่ไหมฮะ
ผ่าน ใช่ครับผ่าน process ของการ coating เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ พอ coating เสร็จอันนี้คือเขาใส่ไฟเบอร์
ใส่ไฟเบอร์กระจังหน้ากระจังท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ
อ๋อ
process ก็เรียกว่าโป๊สี
เพราะสีก็คือเก็บงานความเรียบร้อย
นะฮะหลังจากโป๊สีเสร็จปุ๊บ ใช่ครับ ส่วนห้องที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ฮะ
ครับ
เป็นห้องที่ใช้ robot ในการที่พ่นสี
ก็คือใช้หุ่นยนต์พ่นหมดเลย
หุ่นยนต์ในการพ่นทั้งหมด
มันจะได้เท่ากันนะควบคุมได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณภาพจะได้นิ่ง
ใช่ครับ
บางทีคนพ่นหนาได้เท่ากันนู่นนี่นั่นก็ตัดปัญหา robot พ่น
ใช่ครับเราป้อนแค่ซอฟต์แวร์เข้าไปที่เหลือเนี่ยกระบวนการ process เครื่องจักรเป็นคนทำงานให้เราหมด
อ๋อนี่คือ Final คิว ซี หลังจาก paint เสร็จ
ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อก็ต้องมาตรวจเช็คความเรียบร้อย
ว่าสีมาเรียบไหมมีตามมดไหมถ้าทุกอย่างผ่านเรียบร้อยก็จะถึงเข้ากระบวนการของ
อ่า
assembly ภายใน
Assembly นะครับรถบัสเนี่ยอย่างเงี้ยผลิตได้เดือนหนึ่งประมาณกี่คัน
จริงๆ capacity ที่เราดีไซน์ไว้ฮะ
ครับ
อยู่ที่ปีหนึ่งเนี่ย เก้าพัน คันเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยต้องทำให้ได้ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คัน
ก็ใช้ได้เลยนะวันหนึ่งนี่ต้องมีประมาณสักยี่สิบสามสิบคัน
ครับ ยี่สิบกว่าคัน สามสิบ คัน
ยี่สิบถึงสามสิบคัน
ใช่ครับใช่ครับสำหรับโรงงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยควรจะทำได้ครับ
อ่าอ่าอ่าควรต้องทำได้ นอกจากรถบัสที่เราเห็นแล้วนะฮะยังมีรถอย่างอื่นอีกไหมฮะที่จะมาทำที่นี่
โอ้มีวันนี้มาได้พอดีเลยฮะ
อ่า
เราเพิ่งจะขึ้นลายประกอบของรถหัวลากพอดี
จะทำหัวลากด้วย
ครับ
โอ้โหพาไปดูสักหน่อยฮะก่อนที่จะไป Assembly ได้ไหมครับ
ครับเชิญครับเชิญ
อ่า
สำหรับด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นะฮะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถหัวลากไฟฟ้า
โอ
คันแรก้ของเราซึ่งเราขึ้นลายประกอบแล้วฮะ
โห ใช่คันรุ่นที่ผมไปลองของมนตอนนั้นไหม
อ่าคนละรุ่นฮะรุ่นนี้เนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาอีกนะฮะน้ำหนักรถเนี่ยมันจะเบากว่า
อ๋อเบากว่า
คันที่คุณเวลเนี่ยเคยไปลองทดสอบคราวที่แล้ว
อ่าอ่า ครับเขาบอกว่ามันติดข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักมันบรรทุกได้พอมันหนักกว่าเดิม
นะครับ ใช่ครับ
มันมีข้อกฎหมายบรรทุกได้น้อยลง
ใช่ครับ อันนี้ที่เห็นฮะไม่ทั้งใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไปแล้ว full capacity แล้วน้ำหนักเนี่ยไม่ถึงสิบตัน
อ่า โอ
ถือว่าเบามาก
้ ถือว่าเบานะแล้ววิ่งได้ระยะทาง
วิ่งได้ระยะทางเนี่ยเราจะมีใส่แบตเตอรี่อยู่สองลักษณะลักษณะที่เป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่วิ่งได้ประมาณสักสามร้อยกิโลเมตร
อ่า อ๋อ
นะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่ตัวเล็กเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณสักสองร้อยอันนี้คือพูดถึง full load นะฮะ
ก็ถือว่าโอเคเลยนะระยะทางตอบโจทย์
ครับ
กำลังจะผลิตนะวันนี้โอ้โหเตรียมหัวเตรียมอะไรมาหมดแล้วอันนี้กำลังการผลิตจะอยู่เท่าไหร่ต่อเดือนนะคิดว่า
จริงๆทั้งโรงงานเนี่ย capacity มันอยู่ที่ เก้าพัน เพราะฉะนั้นเราต้อง balance ในส่วนของ process
อ่ะ
กระบวนการที่ตัวเองอันไหนออเดอร์เยอะเราก็อาจจะต้องเร่งหน่อย
ครับ ถ้าเทียบกับระหว่างหัวลากกับรถบัสไฟฟ้าเนี่ยอันไหนผลิตยากกว่ากันนะ
ครับ โอ้หัวลากนี่ง่ายกว่าเยอะเลยครับเพราะว่ามันไม่มี interior ภายใน นะครับมีแต่เชสซีกับหัวเก๋ง
<laughs> เออมันมีแต่โครงกับหัวแค่นี้
ครับ
ห้องแอร์ก็อยู่แค่นี้ไม่ต้องมีเก้าอี้เก้าอี้ก็มีแค่คนขับกับคนข้างๆโอ้ข้างหลังก็ปล่อยเปลือยว่าจะเป็นบรรทุกอะไรก็บรรทุกไป
ครับ ใช่ครับมีแค่สองที่นั่งฮะ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปดูลายสุดท้าย
ครับ Line Assembly
ลาย Assembly จะได้เห็นว่ากว่าจะเป็นรถบัสรายละเอียดมันจุกจิกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอันนี้ก็คือ
ครับ
body ที่มาจาก paint เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือจะมาที่นี่อันนี้ก็คือไล่ลายประกอบ
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงล่างมอเตอร์
ระบบไฟฟ้า
ยางล้อระบบไฟฟ้าจนถึงแบตเตอรี่จนถึง air condition
อืม
จนถึง interior ภายในกระจกนอก
นี่ประกอบช่วงล่างนะครับแล้วก็ต่อกับมอเตอร์
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นคุณหลินบอกว่ามอเตอร์คือ ไอ พี หกแปด
ใช่ครับมอเตอร์เนี่ย
อ่า
ที่อยู่ด้านหน้าเราอะนะฮะ
อ๋อนี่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 ฮะนี่ฮะ
ครับ
นี่คือมอเตอร์นะครับ
อันนี้เป็นมอเตอร์ยี่ห้อ Prestolite ของอเมริกา
ครับ
แต่ผลิตที่จีน
อ๋อ
นะครับมอเตอร์ลูกเล็กๆนะฮะ
อ่าอ่าอ่ามอเตอร์ลูกเล็กๆเลยนะครับ
ครับ
อันนี้โอ้โหไม่เล็กนะฮะไม่เล็กเลยนะฮะ
ต่อตรงกับเพลา แต่ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์นะฮะสมัยก่อนนะมันเล็กลงไปเยอะ
แล้วทำไมต้องต่อเพลาลงไปด้วยฮะในเมื่อว่าเอามันมาชนกับเพลาเลยไม่ได้เหรอฮะ
อันนี้เราต่อตรงฮะต่อตรงกับเพลาครับ
และนี่ก็คือไปลงล้อหลัง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องต่อไอ้ชุดนี้ด้วยทำไมไม่ต่อลงเพลาล้อไปเลยอ่ะ
Win Wheel Motor เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมใช้กับรถที่เป็นรถรถเชิงพาณิชย์เพราะว่าคือส่วนใหญ่นะนึกถึงว่ามันจะต้องมีมอเตอร์สี่ตัว
ครับ
หรือไม่กระทั่งหกตัว
อ่า
หนึ่งคือต้นต้นทุนแพงขึ้น
ครับ
นะฮะ accessory มากขึ้น
อ่า
ค่า maintenance ก็จะมากขึ้นนะครับแล้วมอเตอร์ไปจุ่มอยู่ในน้ำอะฮะคิดดูสิว่ามัน
อืม อ๋อ
ระยะยาวมันก็อาจจะมีปัญหาได้
ก็เลยเอานี้ขึ้นสูงหน่อยแล้วก็ต่อลงมา
ใช่ครับแล้วก็เลย ยกมอเตอร์สูงขึ้นแล้วต่อเพลาลงมา
อ๋อนี่เพิ่งเห็นนะมอเตอร์ที่อยู่ด้านใต้นะครับโอ้นี่ก็คืออุปกรณ์ที่รอการประกอบ
ใช่ครับเพลาหน้าเพลาท้ายถุงลมต่างๆ
ทั้งหมด จากลายนี่เริ่มต้นนี่ยาวสุดนู่น
ครับ
สุดลูกหูลูกตาทีนี้ผมถามนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยของ Next เนี่ยทาง เอ บี บี ประกอบรถไปส่งมอบไปแล้วทั้งหมดกี่คันตั้งแต่เริ่มผีลิตผลิตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ม จริงๆประมาณสักสามเดือนนะสามเดือนที่ผ่านมา
สามเดือน ครับผม
ครับ
ส่งมอบไปกี่คันแล้วฮะ
ประมาณสัก สองร้อยกว่าคัน
สองร้อยกว่าคัน
ครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีออกข่าวว่ามีการวิ่งอยู่ในสายแปด
อันนี้ก็คือส่งมอบ
ส่งมอบ
ล็อตแรกๆเลย
ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าเทียบความพร้อมเนี่ยสิ้นปีคิดว่าคาดว่าจะส่งรถได้ประมาณสักกี่คันนะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคันครับต้องส่งให้ได้
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคัน
ครับ
อ๋อก็คือส่งให้กับบริษัทไทยสมายบัส
ไทยสมายใช่ครับใช่
ที่เขาเอามาวิ่งรถเมล์
ครับที่เขาได้รับเส้นทางสัมปทานมาเจ็ดสิบกว่าเส้นทางอะฮะมันจะต้องมีการบรรจุรถ
อ๋อ ครับ
ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ
ภายในสิ้นปีนี้ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คัน
โอ้โหนี่เราแสดงว่ามันคือมันคือเบื้องหลังของการพลิกโฉมขนส่งสาธารณะของกรุงเทพเลยนะฮะ
ครั้งใหญ่เลยครับครั้งใหญ่เลย
โอ้โห
เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมจริงๆ
โอ้อุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรมบ้านเราก็พลิกสู่รถไฟฟ้าด้วย
ครับ
ขนส่งก็พลิกโฉมให้เป็นเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
โหน่าดีใจมากเลยนะต้องขอบคุณทางอ่า เอ บี และ Next ของคุณลินด้วยนะที่ทำให้โอ้โหวันนี้กรุงเทพผมเห็นอนาคตว่าอากาศมันจะดีขึ้นจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับโอ้โห
และที่สำคัญคืออันนี้เป็นฝีมือของคนไทย
อ่าเกิดกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เกิดการเรียนรู้เกิดโน้ตฮาวเดี๋ยวเราไปดูจุดนู้นฮะเราจะไปจุดตรงนู้นเลยนะครับอันนี้คือเราประกอบช่วงล่างเสร็จแล้วแล้วเราจะไปด้านในกัน
ครับ
นี่นะครับเราขึ้นมาดูด้านบนนะครับเมื่อกี้ที่คุณหลินพาเดินดูนะฮะจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนั่นก็เพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ข้างบนจริงๆด้วย โอ้โห นี่กำลังซัดกันอยู่เลย อันนี้ทั้งหมดกี่ก้อนนะพี่กี่โมดูลอ่ะ ห้าก้อนครับ ห้าก้อนนะครับอันนี้ก็คือมีก้อนอย่างเงี้ยห้าโมดูลนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอดูสเปคหน่อยนะแบตเตอรี่โมดูลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสองร้อยสามสิบนะครับเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสองร้อยสามสิบได้ สองอ่า ยี่สิบแปดกิโลวัตต์อาวนะครับคูณห้าลูกเนี่ยก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลวัตต์อาวคือทั้งห้าลูกนี้นะเขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณสามร้อยโลใช่ไหมสเปคคันนี้นะครับประมาณสามร้อยโลโอ้นี่กำลัง wiring อยู่ข้างบนหมดเลยมีทั้งระบบแบตเตอรี่นะครับอ่านี่เขาเดินสายน้ำนะแล้วก็แอร์คอมเพรสเซอร์นะครับของหนักๆอยู่ข้างบนทั้งนั้นหมดเลย นะฮะเพราะว่ามันเป็นรถชานต่ำนะครับแบตเตอรี่ไม่ได้อยู่ข้างล่างจะอยู่ด้านบน ก็จากเมื่อกี้เห็นนะประกอบเสร็จก็คือรถจะมารอตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าแล้วจากนี้ไปไหนต่อครับ
อ่าก็จะต้องเข้าเอ่อ testing line
ครับ
นะครับเพื่อ test สมรรถนะของรถรวมถึงตัว shower test ด้วยการลุยน้ำด้วยนะฮะ test การเบรกการสไลด์ต่างๆของตัวรถนะฮะ
อ๋อ ผมถามนิดนึงนะอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังแพงกว่ารถน้ำมันอยู่อย่างตัวนี้ก็น่าจะแพงกว่ารถน้ำมันประมาณเกือบเท่าตัวไหม ถ้าอย่างอ่า
ไม่ถึงฮะไม่ถึงถ้าเทียบกับเอ่อบาทต่อบาทแล้วมันแพงกว่ากันประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนถามว่าไอ้สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอามาจ่ายน้ำมันดีกว่าไหมคนจะซื้อเหรอรถไฟฟ้าคุณหลินคิดว่ายังไงฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือการที่ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
คือต้องเกิดความคุ้มค่าให้ได้ให้กับทางลูกค้าไอ้สิ่งที่แพงขึ้นเนี่ย
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ารถคันหนึ่งวันหนึ่งวิ่งสักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร
อ่า
ณอัตราน้ำมันขณะนี้ปัจจุบันใช้เวลาคืนทุนส่วนต่างเนี่ยประมาณสักสองปีครึ่งถึงสามปีแต่คือการใช้รถของเราเนี่ยมันใช้กันสิบปียี่สิบปีอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า อ่าซึ่งเชิงพาณิชย์มันจะเห็นผลไวเพราะมันวิ่งเยอะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
และเห็นว่าในอนาคตก็คือนอกจากรถบัสแล้วจะเป็นรถหัวลาก
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้จะเริ่มเมื่อไหร่อะฮะ
จริงๆรถหัวลากเนี่ยหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยเราขึ้นลายประกอบแล้วนะครับ
แต่แสดงว่าปีนี้จะได้เห็นส่งมอบ
เอาส่งมอบแน่นอนฮะส่งมอบแน่นอน
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางคุณหลินนะฮะติดธุระด่วนนะครับแหมแต่ก็ยุ่งตามสไตล์ ซี อี โอ แค่แวะมาพาเรามาเชิญโรงงานนี่ก็โอ้โหพิเศษสุดๆแล้วแกบอกว่าอยากดูตรงไหนพี่เวลเจาะได้เลยนะครับดูได้เต็มที่เดี๋ยวเราจะไปลื้อแงะแกะเก่ากันถือว่า ซี อี โอ อนุญาตแล้วไปดีกว่านะเหลืออะไร test นี่นะครับหลังจากที่รถทุกคันประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะต้องมาทำการทดสอบนะครับซึ่งที่นี่นะจะมีการทดสอบก็คือทดสอบวิ่งบนทางขรุขระนะครับนี่อย่างนี้นะทุกคันนะแล้วก็จะมีการทดสอบ shower test นะฮะก็คือเอาน้ำเนี่ยเหมือนเสมือนฝนนะครับฉีดบนรถนะฮะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะฮะแล้วแต่สเปคของรถและก็สุดท้ายนะสิ่งที่คนกังวลมากที่สุดนะช่วงเวลาแบบเอ้ยบ้านเราน้ำท่วมบ่อยจะต้องมาทำการ water drive test นะฮะหรือการขับลุยน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นรถแล้วก็ลงทดสอบนี่นี่ด้านหลังผมนะฮะเป็นน้ำลึกขนาดประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับต้องทำการขับผ่านแล้วดูว่าน้ำทำอะไรให้ระบบไฟฟ้าบนรถมันช็อตหรือเปล่านะครับไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถนะพร้อม test กันเลย
สำหรับความสูงของระดับน้ำที่ใช้ทดสอบนะครับ ถ้าดูจากภายในเนี่ยจะเห็นว่าน้ำนะท่วมเข้ามาที่สเต็ปบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวมันจะระบายออกเองนะครับ น้ำระดับนี้นะไม่ได้ส่งผลกระทบกับระบบไฟฟ้าตามมาตรฐานการทดสอบอย่างแน่นอน
อันนี้สถานีเสร็จตรงนี้ต้องไป shower ต่อ ไกลไหม ไม่ไกลอ่ะเดี๋ยวเราให้เขาพาไปดูสถานี shower กันสักหน่อยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่พาไปเดินไลน์ผลิตสำหรับเจ้าตัวรถบัสไฟฟ้าหรือรถเมล์ไฟฟ้าที่เราเอามาวิ่งบนท้องถนนแล้วนะครับสำหรับบริษัท Absolute Assembly นะซึ่งเป็นความร่วมมือกับบริษัท เน็ก แล้วก็ อี เอ พลังงานบริสุทธิ์นะวันนี้พามาให้เห็นว่ารถบัสไฟฟ้าวันนี้สามารถผลิตได้แล้วที่ประเทศไทยนะและในอนาคตอันใกล้จะผลิตเป็นรถหัวลากไฟฟ้าด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นก้าวครั้งใหญ่นะที่จะยกระดับประเทศไทยสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้ที่หลายคนรอคอยนะอยากจะเห็นอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้มาถ่ายหัวลากไฟฟ้านะลายผลิตอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์ซับสับกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีอะไรเจ๋งๆนะจะถ่ายมาให้ได้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
โอเคพี่น้องครับก็ถือว่า สุดยอดนะครับท่านผู้ชมก็คือว่า ผลิตในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณภาพนะพี่น้องเนาะก็ได้ทดสอบอิหยังเบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะบ่แต่เป็นลุยน้ำอิหยังก็ถือว่าอ่า ได้คุณภาพนะฮะ โอเคครับบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า บ่าวมิตรก็อยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ ได้รับชมทุกจุดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถ่ายมาให้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ ทดสอบเพิ่นก็ถ่ายให้โอ้โหถือว่าละเอียดยิบเลยเนาะ โอเคท่านผู้ชมครับมาเมียก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะทุกท่านที่เขาก็มารับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบคุณครับ